สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำพริกกากหมู หลายๆคนอาจจะเคยทานกันแล้วเนาะแต่ยังไม่เคยทำวันนี้เราจะมาลองทำน้ำพริกกากหมูแบบง่ายๆกันนะคะขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเราก็ไปเตรียมเอา มันหมูนั่นเองซื้อได้ที่ตลาดสดทั่วไปหรือว่าในห้างก็มีนะคะนำ มันหมูนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่ เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะไม่ต้องชิ้นเล็กเพราะเวลาเราทอดไปเนี่ยน้ำมันมันออกแล้วมันก็จะหดนะคะก็หั่นหั่นหั่นตามปริมาณที่เราจะทำเลยนะคะพอหั่น มันหมูเสร็จเราก็จะมาหั่นกระเทียมต่อนั่นเองนะคะกระเทียมก็ ซอยบางๆหรือหนาๆก็ตามใจชอบของแต่ละคนเลยแล้วกันนะคะ พอกระเทียมแล้วก็จะเป็นหอมนะคะเราก็จะมาหั่นหอม ขนาดของหอมก็ตามใจชอบของแต่ละคนเหมือนกันนะคะแต่ทางนี้ก็จะชอบบางๆพอหั่นเสร็จเราก็จะเอา มันหมูนะคะมาทอดในกระทะนะคะโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันแต่เราจะใช้ไฟอ่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะเราก็ค่อยๆเจียวไปน้ำมันก็จะค่อยๆออกมานั่นเองนะคะแต่ตอนเจียวแรกๆเราต้องหมั่นคนหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะแล้วมันจะไหม้ก่อน พอมันเหลืองได้ที่นะคะเหลืองได้ที่เราก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักไว้แล้วเราก็ใช้น้ำมันจากมันหมูแหละที่เราเจียวได้เมื่อสักครู่นะคะมาทอดกระเทียมต่อ แล้วก็เจียวกระเทียมจนกระเทียมเหลืองนะคะไม่ต้องทิ้งไว้นานพอเหลืองนิดๆก็เอาขึ้นเลยนะคะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมไป กระเทียมได้ที่นะคะเหลืองนิดหน่อยก็ตักขึ้นนั่นเอง พอเราตักกระเทียมขึ้นเสร็จเราก็เตรียมหอมลงไปเจียวต่อในน้ำมันเดิมนะคะน้ำมันเดิม เจียวหอมก็เหมือนกันกับกระเทียมนะคะไม่ต้องรอให้มันเหลืองมากๆในกระทะแค่เหลืองนิดๆเราก็เริ่มเอาขึ้นแล้วนะคะไม่งั้นจะไหม้ก่อน
อ่ะนี่ก่อนนะ
เราก็เอาทุกอย่างนะคะที่ทอดเสร็จมาแยกไว้ก่อนสุดท้ายเราก็ใช้พริกแห้งนะคะพริกแห้งมาทอดนะคะ
อือฮึ
พริกแห้งทอดเนี่ยทอดจนกรอบเวลาที่เราเอาไปใช้มันจะมีความหอมมากนั่นเองนะคะหลังจากพริกแห้งเย็นนิดนึงเราก็จะเอามาโขลกตำให้ละเอียด โขลกตำให้ละเอียดความเผ็ดก็ตามใจชอบของแต่ละคนนะคะ นี่ก็คือ ทุกอย่างที่เราได้ทอดไว้เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะตั้งกระทะอีกนะคะแล้วก็ใส่ กากหมูเจียวลงไปหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พริกลงไปนะคะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นเปิดไฟอ่อนนะแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เขาเข้ากันนะคะคลุกแล้วก็เติม เครื่องปรุงตามใจชอบในนี้ก็จะมีผงโรตีนะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือ แล้วก็คนคนคนพอ มันส่วนผสมเข้าที่กันเรียบร้อย เราก็ เป็นอันเสร็จนะคะ ตักขึ้นชิม อร่อยมากนะคะ ถ้าใครสนใจลองนำไปทำดูได้นะคะ รับรองว่า อร่อยแซ่บมากๆค่ะ